สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่จะมาเที่ยวน้ำตกเหวนรกนะครับที่เขาใหญ่นั่นเองเพื่อนเราเดินทางมานะครับผมในส่วนของเน็ตซิมนะครับที่มีสัญญาณย้ำนะซิมนะครับที่มีสัญญาณคือ AIS วันคอนั่นเองครับเดี๋ยวเรามา test speed ขึ้น 4G 5G ได้หมดเลยครับผมบางพื้นที่นะครับเราเดินมาระหว่างทางเนี่ยบางทีจะขึ้น 4G พัทแล้วก็บางพื้นที่บางจุดจะเป็น 5G เพื่อนๆเน็ต AIS วันคอนะครับผมเน็ตไม่อั้นนะครับความเร็ว 10 เมกโปรที่ 2 15 เมก100 กิกต่อเดือนและโปรที่ 3 200 เมก100 กิกต่อเดือนสำหรับใครที่จะเอามานะครับผมแล้วมาไลฟ์สดนะครับตามจุดต่างๆ มันจะมีจุดแวะพักระหว่างเดินนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ครับ ในส่วนของตัวขาดาวน์โหลดครับ 94.7 เมกครับผมอัปโหลดอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าเมกก็สามารถไลฟ์ได้ แล้วก็อัปโหลดหรือว่าดูหนังฟังเพลงได้นั่นเองครับ ใครที่จะเอามานะ น้ำตกเหวนรกนะครับที่เขาใหญ่นั่นเอง อันนี้ฝากกันด้วยใครที่หาอยู่นะครับซิมเทพเน็ต AIS นะครับผมต่อเดือนสามารถกดเลือกที่กล้าสินค้ากันได้เลยครับ